วันนี้นะกับจิจะพาทุกคนไป Shopping มือสองนะคะ
เอาจริงๆนะมาซื้อพวกเนี้ยไปใส่นอนคือแบบชิลแต่จะมีคนมานอนด้วย เขาไม่รู้ว่าเสื้อใคร
ตั้งไว้สักเท่าไหร่ตัวเมื่อกี้
<laughs> พนันกันป่ะ
เอาปะล่ะ ถ้าใครใกล้กว่า คนนั้นไม่ต้องจ่ายเงินเสื้อผ้าทั้งหมดเลย
ที่เท่าไหร่นะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะกับจิจะพาทุกคนไป
Shopee มือสอง
Shopping มือสองนะคะ ก็คือน่าจะเป็นปีแล้วที่เราไม่ได้พาไป
ปีครึ่ง
ทำปีครึ่งเลยเหรอ
จีคิดว่าปีครึ่ง
ในการ Shopping มือสอง แต่ว่าจริงๆอะเราสองคนแบบชอบซื้อมือสองกันอยู่แล้ว เพราะว่ามันถูก
อืม ใช่เราเป็นคน
<laughs> แล้วมันก็ได้เสื้อผ้าที่ unique นะคะ วันนี้นะจะมาเล่าให้ทุกคนฟังเรื่องเกี่ยวกับคำว่า fast fashion หลายๆ คนอาจจะรู้จักกันอยู่แล้ว
อืม
หรือหลายๆ คนอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่า fast fashion คืออะไร
ใช่ ก็ search Google ได้
เราจะเล่า <laughs> คร่าวๆให้เขาฟังหน่อยสิว่า fast fashion อะมันก็ตรงตัวเลยมันเป็นเสื้อผ้าที่
<laughs> อ๋อ เสื้อผ้าที่เป็นกระแสหรือว่าเสื้อผ้าแบบ fashion เออ
มาไวไปไว ซื้อมาใส่หนึ่งครั้งถ่ายรูปแล้วก็ทิ้ง
เป็นเสื้อผ้าที่ราคาจะแบบราคาถูก
ซึ่งเสื้อผ้าพวกนี้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและโลกของเราอย่างมาก
สิ่งแวดล้อม ค่อนข้างเยอะ
ง่ายๆเลยคือ พอเขาต้องการที่จะผลิตมาแบบ
เร็ว
เร็วๆอ่ะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างอ่ะเขาจะใช้ในการแบบเปลืองมาก
กระบวนการ
กระบวนการในการผลิตของเขานอกจากค่าแรงขั้นต่ำแล้วใช้คนเยอะแล้วใช้ทรัพยากรเยอะแล้วไม่ว่าจะเป็นน้ำที่ใช้แบบมหาศาล
อืม อืม
น้ำมันเชื้อเพลิง เปลืองอะว่าง่ายๆ
เปลืองทรัพยากรทางธรรมชาติ
ในการที่จะผลิตเสื้อผ้าครั้งหนึ่งอะจะต้องใช้พวกใยพวกนี้อยู่รู้ว่าเอามาจากไหน
ต้นไม้
ต้นไม้ แล้วเขาอะโรงงานพวกนี้เขาจะต้องถางป่าทำลายป่าในการเอาใย การเอาใยเอามาแค่ 30% อีก 70% คือเผาต้นไม้เป็นขี้เถ้าแล้วมันก็จะเกิดเป็นมลภาวะมลพิษ
ทิ้งอ่ะ อืม
น้ำเนี่ยเวลาผลิตเขาก็จะมีการปล่อยสารพิษลง
ของเสีย
ของเสียลงทะเลลงแม่น้ำด้วย
แม่น้
อันนี้สามารถหาข้อมูลได้เลยใน Google ทุกคน search fast fashion ส่งผลกระทบต่อโลกข้อมูลจะขึ้นมาเยอะมากแล้ว detail ที่เขาเล่าให้ฟังอ่ะคือละเอียดมาก
ำอืม ก็เลยอยากจะแนะนำให้ทุกคนแบบมาช็อปมือสองกันนะ
วันนี้ที่จะไปทำคลิปก็คืออยากจะรณรงค์เพราะว่านี้เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยในการ drop การซื้อเสื้อ fast fashion ลงมาบ้างก็คือช็อปมือสองหรือถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องการแบบซื้อจริงๆเพราะจริงๆนับก็มีซื้อเราเข้าใจผู้หญิงอะเนอะเราอยากได้แบบของถูกแล้วก็ใส่ถ่ายรูปโอเคไม่เป็นไรเราสามารถซื้อได้แต่หลังจากนั้น
ตัวนี้อ่ะ ใช่ เอามาใส่นอน
ใส่ต่อไปจ้าก็คือใส่ซ้ำๆได้อีกหรือนำมา
อืม
mix and match เป็นลุคอื่นๆได้อีกอย่าแบบว่าใส่ครั้งหนึ่งเราทิ้งเพราะว่าซื้อใส่ทิ้งเป็นขยะขยะล้นโลกมากทุกคนแล้วสุดท้ายเขาก็ต้องเผาหรือถม
อืมอืม อืม
มันกำจัดไม่หมดนับอย่างเงี้ยเสื้อตัวหนึ่ง
ใส่4 ปี
4-5 ปี มีหลายคนถามว่าพี่นับคะเสื้อตัวนี้ซื้อจากไหนจำไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่าใส่มา5
<laughs> เขาน่าจะปิดไปแล้วค่ะ
ปีแล้วค่ะแล้วก็วันนี้มีอีกหนึ่งอย่างที่เป็นน้องใหม่ของเราทุกคนในการที่เราจะช่วยรักโลกเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีการรณรงค์เรื่องแบบถุงผ้าไม่ใช้พลาสติกหรืออะไรต่างๆแต่วันนี้เรามีอีกหนึ่ง
อืมขวดน้ำ ขวดน้ำของตัวเอง
choice ที่จะมาให้ทุกคนร่วมรักโลกไปด้วยกันนั่นก็คือ ไปดูสิจ้า
อ่ะเกือบเฉลยแล้ว
<laughs> ไป ดูค่ะว่าอะไรเป็นน้องใหม่ของบ้านเรานะคะ
<laughs> ไป
นี่ค่ะทุกคนเป็นน้องใหม่ของบ้านเราที่กำลังเห่อนะคะก็คือเขาเป็นแปรงสีฟันรุ่นใหม่ล่าสุดที่ชื่อว่า
น้องใหม่ ของบ้าน ครับ
Green Spark ค่ะ
ใช่ครับเป็นของ Zen Lab and Pharmacen
นับอะชอบมากตรงที่เขาอะผลิตจากวัสดุธรรมชาติเช่นเปลือกข้าวดูนี่ค่ะทุกคนเขามีความสีแบบมินิมอลเข้ากับบ้านนับมากนะคะก็คือ
ครับ
texture เหมือน feeling แบบเปลือกข้าวแล้วก็แก้วน่ารักมากคือไอเดียที่นับชอบมากอะคือเขาอะ
นี่ ดูอันนี้ อืม
เปลี่ยนขยะทางการเกษตรเป็นทรัพยากรหมุนเวียนจากธรรมชาติค่ะทุกคน
แล้วก็สามารถนำไปรีไซเคิลได้อีกนะ
ลดพลาสติกด้วยก็คือจริงๆอ่ะก่อนหน้านี้เราอ่ะถ้าใครเคยดูคลิประนองอ่ะจะเห็นมาก่อนอยู่แล้วว่าเราไปจิกแปรงสีฟันที่เป็น bamboo เป็นไม้ไผ่มาเพราะว่าเราอ่ะชอบมากแล้วเราอ่ะก็อยากหา
อืม เออใช่ใช่ คอนเซปต์มันน่ารักดี
เราอยากหาแปรงสีฟันที่แบบไม่เป็นพลาสติกซึ่งวันนี้เราก็เจอแล้วนะคะของแบรนด์นี้เราก็เลยรู้สึกเห่อมากแล้วก็เป็นอีก choice หนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราพยายามปรับเปลี่ยนตัวเองในการที่จะมาช่วยรณรงค์ในเรื่องของแบบการรักโลก
อืม ค่อยๆใช้ไปแบบค่อยๆหาเออ
ค่อยๆทีละนิด แล้วนอกจากการคำนึงถึงเรื่องรักโลกแล้วอ่ะเขายังคำนึงถึงเรื่องประสิทธิภาพด้วยทุกคนเพราะว่าอันนี้จะเป็นขนแปรงที่นุ่มพิเศษเขาจะมีปลายเรียวนะคะขนาด 0.01 มม.แล้วตัวหัวเขาอ่ะเป็น nano charcoal ทุกคนที่มีคุณสมบัติพิเศษในการปกป้องแบคทีเรียนี่
ซึ่งอันนี้เขามีของทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะทุกคนลองไปหาดู
เดี๋ยวเราจะออกไป Shopping กันนะคะหลังจากอาบน้ำเสร็จ
너의 머릿속을 하루
ถึงแล้วค่ะทุกคนวันนี้พามาเป็นเสื้อผ้ามือสองของญี่ปุ่นเกาหลีที่ชื่อว่า
ชินจูกุ
ชินจูกุคือเคยพามาแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่ารอบนั้นอะอุ้ย
เอาเลทใน คนละสาขา
ปีหนึ่งแล้วปะเกินปีอะ
2 ปีแล้วมั้ง
เอ้ยถึงเหรอเราทำ YouTube มาถึง 2 ปีเราทำ YouTube มาถึง2
หรือว่าถึงมันเป็นคลิปแรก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 ๆของเรา
ปีแล้วเหรอ
ถึงละ
รอบนั้นเป็นสาขาอื่นเขามีหลายสาขานะคะวันนี้พามาสาขาตรงทาวน์อินทาวน์ มี 4 ชั้นอ่ะไปใส่แมสอันนี้คือขออนุญาตเขาแล้วนะคะในการถ่ายแมสอยู่ไหน
เออ
이제 no no 나쁜 살충제 no no 너의 머릿속을 괴롭혀줄 거야.
ที่นี่นะคะ
Yeah.
เขาจะเป็นมือสองของญี่ปุ่นเกาหลี เขาจะขายเป็นขีดละ 39 บาท ซึ่งเขาก็จะมีตาชั่งอย่างนี้ให้เราลองชั่งก่อนได้เลยว่าเฮ้ยตัวเนี้ยมันน้ำหนักเท่าไหร่ มันก็จะมีผ้าบางผ้าหนาผ้ายีนคือทุกอย่างมีโค้ดมีอะไรต่างๆ คือเราจะต้องใช้เวลากับที่นี่เยอะนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเลือก เพราะมันก็จะต้องหาไซส์ที่เหมาะกับเราด้วยแล้วก็แบบด้วยอะไรเงี้ย เพลงดัง <laughs> เราเริ่มขึ้นไปชั้นบนกันปะ
ถ้าไม่อยากได้ตัวนี้อะ เอาว่า
ไม่เอา <laughs> ที่บอกว่าให้เอาชุดแต่งงาน
ชุดแต่งงาน
จะแต่งแล้วเหรอ
อย่าเพิ่งขอ
จะแต่งแล้วเหรอ
ยัง
하루 종일 날아다녀 나. Yeah. 날개 소리가 너무 커서 나를 안 볼 수가
ขึ้นมาชั้นสองนะคะ ชั้นสองจะเป็นกางเกงซะส่วนใหญ่ จริงๆนะแอบอยากได้กางเกงแต่ว่าด้วยไซส์นะอะมันยากมากเลยเว้ย
นี่ไงมีกางเกงยีนเต็มเลย
ใช่แต่มันใหญ่ไง
다닐 거야. Yeah. 너는 아마 정신 못 차리고 있을걸. 하루 종일
เอาจริงๆนะมาซื้อพวกเนี้ยไปใส่นอนคือแบบ ชิลแต่จะมีคนมานอนด้วย เพราะไม่รู้ว่าเสื้อใคร
ไม่รู้น่ารักดีเหอะ
<laughs> แต่ก็น่ารักดีเออเอาไปดิ ระวังมีคนมานอนด้วย
<laughs> ฉันก็นอนกับแก ถ้าฉันเจอแกก็เจอไง เฮ้ยตัวนี้น่ารักมาก
ใช่ดูนี่มานากะ อาจจะเป็นภาษาแบบ
<laughs>
ฮาวายอะไรเงี้ย
แปลว่า
เซิร์ฟกันไหม
<laughs> เฮ้ยน่ารักอ่ะ ดูเป็น beach feeling ใส่ไปบาหลีอ่ะ
เอามาเลย ใส่ได้ปะวะเอาไปก่อน ดูราคาว่ามันถ้ามันแบบไม่ได้สูงมากก็
เออตั้งไว้สักเท่าไหร่ตัวเมื่อกี้ว่าจะเอานับว่าต้องมี70
ตัวนี้เหรอ
บาท
จากน้ำหนักแล้วนะ พนันกันป่ะ
เอาปะล่ะใครใกล้เคียงกว่าใช่ปะ
ถือกัน ให้ยูตัดสินใจก่อนเลย
นับว่า65
78
อยากลงไปชั่งเลยอ่ะ ไม่ เราจะช็อปจนเสร็จก่อน แล้วเดี๋ยวอันเนี้ย ถ้าใครใกล้กว่า คนนั้นไม่ต้องจ่ายเงินเสื้อผ้าทั้งหมดเลย
อ๋อแค่ตัวเดียวเลยนะโอเคได้
แค่ตัวเดียวคืออะไร
หมายถึงว่าก็วัดกันที่ตัวนี้แล้วที่เหลือคนอื่นโอเคได้มาที่เท่าไหร่นะ
ใช่ ใช่ 78
78 65
65
โอเค
Yeah. 너는 아마 정신 못 차리고 있을걸. 하루 종일
ติดไม่ได้ ติดดุมไม่ได้หรอ
아마 나 를 잊을 수가 없을 거 야.
น่ารักมากทุกคนพาลูกฟูอีกแล้ว
เฮ้ยตัวนี้เก๋
เออ เก็บไว้
เอาไปด้วยเพราะว่ายังไงจิก็ไม่ต้องใจอยู่แล้ว
อะไรวะ ได้แต่ของมัน โอ้โหเพราะยังไงนับก็ไม่ต้องจ่ายแล้วเราจะบอกให้ 65
ถือ ยังไงก็80เอ้ย78เอาถ้าเอาใกล้กว่าจิชนะชัวร์
จริงเหรอเฮ้ยจริงๆเหรอหวั่นเลยอะ
อยู่แพ้แล้ว ถ้าพูดคำว่าใกล้กว่านะจิชนะชัวร์
ลองไปชั่งกันเลยดีกว่า แบบว่าใจร้อน ไม่อยากจะฟังมันขิงทั้งคลิปเพราะนี่มันเพิ่งเริ่มต้น อยากให้มันรู้ๆกันไปเลย เพราะฉะนั้นนะ เดี๋ยวนะ65 66 17 68 69 70 71 72 73 74 75ห่างกัน10เฮ้ยเดี๋ยวดิ
ให้ดูอีกให้ดูอีกทีให้ดูอีกทีให้ดูอีกที
โอ้ยยูทำไมอ่ะ
ให้ดูอีกทีให้ดูอีกทีเห็นหรือยัง
โยไม่สนุกเลย เอากล้องมาเลย เอากล้องไปเลย
นะครับไปไหน
ทุเรศ
อ๋อนี่
ทุเรศไปละอะไรวะ แต่เมื่อกี้นับลองชั่งเสื้อยืดมาได้ประมาณ62แล้วก็เลยบวกไปอีกนิดนึงแม่งเอ้ยเล่นเกมนี้อะไรไม่เคยชนะมันเลยอะน่าเบื่อชิบเป่ง
งั้นหยิบของเยอะหน่อยดีกว่า
ยูยอดนักสืบคนนั้นตรงนี้ เอาจริงๆนะถ้าแบบเป็นคนแบบผู้หญิงแล้วหุ่นสูงๆแต่งตัวชิคๆไปปารีส สวย เราอยากไปญี่ปุ่น
ก็นี่มันมาจากญี่ปุ่น
ก็เขาขายคนญี่ปุ่นให้ซื้อไปยุโรป
รู้ได้ไงวะ เป็นไรเดินไปไหนเดินไปอ๋อซ้อมเดินมา
เดินซ้อมเดิน
ได้ตัวนี้ได้
ได้ปะมีกระจกปะขอไปดูกันค่ะ
ได้
เชี่ยสวย
อืม
สวยมากอยู่ พูดว่าแค่ได้ไม่ได้ไง
ก็บอกว่าได้ก็ได้ก็เลย
สวยสวยคือสวยได้คือได้ไม่เหมือนกันได้ก็แค่ได้แต่นี่คือแบบเฮ้ยสวย
คือหมายถึงตัว <laughs> ชมตัวเองอย่างงี้
สวยเลยตัวเนี้ย
อาจีลองใส่ดิเผื่อเราแบบแบ่งกันใส่ได้ ไม่พอดีเลยว่ะ
แค่ใส่ก็แขนโต
พอดีเลยว่ะ
แขนตึง อยู่ใช้คำว่าพอดีเหรอวะ อย่างนี้เรียกพอดีเหรอวะ
พอดีอยากเต๋อครับ
ทุกคนชั้น4เป็นชั้นของแบบโค้ทแจ็คเก็ตต่างๆที่เป็น feel แบบ หนาวเวอร์
หนักนะเนี่ยตอนนั้นอะ
หนักมาก
แต่สวยอะ
แต่สวยเราจะพาเราไปต่างประเทศได้ยังอ่ะ
เฮ้ยตัวนี้สวยของผู้หญิงเหรอ
ผู้หญิงดิ
จริงเหรอจีว่าจีใส่ได้
จีใส่แขนอยู่นี่
สวยสีสวยด้วยอยากให้ทุกคนเห็นภาพชัดๆว่ามันแบบ
มันเป็น texture แบบขน
เออแล้วก็แบบมี detail เฮ้ย หลอกจับมือ
ถามจริง
เอาตัวนี้เอาน่ารัก
คือเนี่ยใครแต่งตัวจัดๆอะแบบแจ็คเก็ตขนสวยเด้อ
จีว่าจีใส่ได้
อีกแล้วอยู่ นักตลกประโยคเนี้ยคือมันอยากได้อะไรมันก็จะคิดว่าจิ๋วจีใส่ได้ อยู่คน
คือ
เหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนแบบ
บาทหลวง
ฆาตกรเกาหลีที่แบบเขาจะใส่ชุดกันฝนแล้วเขาก็จะใส่แมสดำใส่หมวกดำ
อยากเห็นกระจกเลยนี่ต้องไปอย่างนี้
อ่ะลองเอาอันนี้คือแบบ
กุงจุงเพียว ฮะฮะเคยดูอยู่เรื่องนั้นปะกุงจุงเพียววะ
<laughs> เกาหลี
Stand by me.
เฮ้ยอยู่เกาหลีมาก
สวย จริงๆสวยเถอะ
สวย อยู่ใส่แบบชุดคลุมอาบน้ำแบบนี้ไม่ได้
น้ำมันบอกว่าของพวกเนี้ย มันซื้อเก็บได้ งงว่ะ ซื้อเก็บทำไมให้บ้านมันรกวะ
ก็คือถ้ามันสวยไง แล้วแบบว่าเรารู้ตัวอยู่แล้วว่าเดี๋ยวเราต้องได้ไปต่างประเทศแน่ๆ มันก็ซื้อเก็บได้ไง
คือแบบเหมือนจะมีเหตุผลแต่ไม่มีเฮ้ยอุ๊ยตัวนี้สวยมาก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 
อยู่ดูสวยมาก สวยมาก สวยมาก
โอเคซื้อเก็บได้ของพวกเนี้ย
สวยมาก
ซื้อเก็บทำไมให้บ้านมันรกวะ
<laughs> ถ้าจะซื้อไปเก็บไปบ้านมันรกทำไมวะ
<laughs>
โคตรของโคตรสวย
เฮ้ยมันเท่มากเลยว่ะเอา
มันเก๋อะมัน feel
มันเหมือนพวกที่แบบไปยิงเป็ดอะ
<laughs> โยว่าถ้าตัวนี้โยจะใส่ไปไหน ที่ไม่ใช่ไปยิงเป็ดอะ
สวิตเซอร์แลนด์
ดูแสงเหนือซะหน่อย
สวิตเซอร์แลนด์
แล้วก็ไปจอร์เจียได้เนเธอร์แลนด์
หรือว่านี่ไปฮ่องกงก็แล้ว
<laughs> แบกตะกร้ามาใส่เอง ก็คือ ไม่ต้องรับถุงนะคะ ตัวนี้คือ 624 บาทบ่ได้ถูกนะ
แต่มันอยู่ใน
แต่มันอยู่นี้ มันก็เลย
ก็เลยแพงไง
ไม่ใช่ มันก็เลย
ต้องมี
ซื้อเก็บได้ <laughs> อันนี้ดีมากจีลองให้คนดูดู อันนี้ดีมาก เป็นตัวที่นับไปเจอมา นับรู้สึกว่าทรงสวยมาก โอ้โห
อันนี้ก็คือใส่ไปแค่ เซ็นทรัลพระรามสอง
กลับบ้านนะคะ พร้อมหนึ่งตะกร้าใหญ่ ส่วนใหญ่อะในเนี้ยจะเป็น
เสื้อกันหนาว
เสื้อกันหนาวพวกโค้ทต่างๆนะรู้สึกว่าสาขาเนี้ยเขาโดดเด่นเรื่องโค้ทสูท
สูท
พวก blazer
อืมใช่ใช่
พวกแบบเสื้อขนถักอะไรหนาวๆอ่ะเพราะว่าเขามาจากญี่ปุ่นจากเกาหลีเนอะเขาก็จะแบบมีพวกนี้เยอะส่วนพวกเสื้อยืด
ขนเป็ดเออใช่
หรือกระโปรงอะไรเงี้ยมันยังมีความ old fashion อยู่วันนี้เราก็ได้เป็นโค้ทมาซะเยอะ เพราะเราอ่ะก็คิดว่า มันเก็บได้ <laughs> ก็คือถ้าเราจะไปต่างประเทศอะไรเงี้ย
เก็บได้
พวกเนี้ยก็คืองัดออกมาใช้ได้นะคะ นั่นแหละก็อยาก
ถือว่ามันตอบโจทย์มากเลยนะสำหรับคนที่แบบอยากใส่ถ่ายรูปเฉยๆอะไรเงี้ยเราไม่ได้แบบต้องซื้อแพงต้องซื้ออะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่า เราเข้าใจผู้หญิงอ่ะ เวลาจะไปต่างประเทศหรือไปเที่ยวทีนึงอ่ะ ทุกคนจะซื้อเสื้อผ้าใหม่ใช่ไหม ฉันรู้ อันเนี้ยนะแค่อยากบอกว่าถ้าใครวางแผนว่าอยากจะใส่ถ่ายรูปก็มาช็อปมือสองทุกคน
เห็นด้วย
สามารถแบบช่วยโลกในระดับหนึ่งได้ในการที่จะแบบว่าลดการผลิตลด fast fashion แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเอ้ยไม่ไหว
อืม
อ่ะซื้อไปอย่างน้อยใส่ซ้ำก็ยังดีอย่างนับอย่างเงี้ยก็คือเสื้อตัวหนึ่งใส่มา
ใช่
4-5 ปี ก็คืออยากให้ทุกคนแบบลองออกมาช็อปมือสองดูมันไม่ได้แย่อย่างที่คิดราคา
อืม
แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้ราคาแบบถูกมากขนาดนั้นนะ
ถ้าแบบเราเทียบกับปัฐวิกรณ์อย่างเงี้ยก็สู้กันไม่ได้
ถ้าน้ำหนักมันเยอะมันก็จะแบบ 500-600ก็มีแต่ 200ที่นับได้มาตัวสีน้ำเงินก็มี
อืม ใช่ใช่ คือจีอย่างเงี้ยได้อย่างจีได้เสื้อขนเป็ดเมื่อกี้200กว่าบาทเอง
แล้วก็ อ๋อใช่ตัวนั้นสวยมาก
เออเพราะมันเบาคือเราก็แบบเราก็อาจจะเลือกตัวที่มันเบาแต่มันแบบมันก็ใส่ได้
เออ ใช่ ใช่ ก็คือนั่นแหละเราเดี๋ยวนับจะเอาอันเนี้ยไปซักอัตโนมัติข้างนอกก็คือเขาจะฆ่าเชื้อด้วยน้ำอุ่นมันก็เป็นการฆ่าเชื้อไปนะคะอันนั้นก็ช่วยได้โอเคไปแล้วค่ะทุกคน bye bye ไว้เดี๋ยวจะลองกลับไปทำปัฐวิกรณ์พอมาช็อปที่นี่แล้วคิดถึงปัฐวิกรณ์มากเพราะว่าที่นั่นตัวแบบ
อีกรอบ 5 บาท
5 บาท10 บาท30 บาทโอเคเดี๋ยวรอดูกันนะคะปีหน้าละกันปีหน้าโอเคบ๊ายบายค่ะ
จริง บาย